สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ จะมาทำ ที่คาดใบไม้นะครับ เพื่อไว้ คาดใบไม้ที่ร่วงนะครับ คือแม่บ้านเขาอยากได้คาดครับพอดีก็ มี ไม้และอุปกรณ์บ้างนะครับแล้วก็ เศษไม้ที่มีอยู่ครับ ก็เตรียม อุปกรณ์ก็ มี บล็อก นี่เรามีเครื่องทุแรงครับ แม็กตะปูนะครับ เลื่อย เลื่อยหนึ่งอันนะครับไว้ตัด ส่วนนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้น็อต น็อตแบบนี้ครับ น็อตยิงหลังคานะครับ เพื่อมาทำที่คาดเอาแบบยาวๆเลยครับนี่ครับ ยาวสามนิ้ว ก็จะทำแบบ ง่ายๆไปเลยนะครับ ว่า ใช้งาน ได้จริงไหม ครับ งาน DIY ทำที่คาดครับ ไม่ต้องซื้อครับ อุปกรณ์เรามีอยู่แล้วก็สบายเลยครับ ติดตั้งง่ายๆครับไม่ต้องยากอะไรมากมาย ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับนี่ครับ คราดใบไม้ งาน DIY ครับ ง่ายๆครับอุปกรณ์เรามีแล้วนะครับ อันนี้ด้ามก็อาจจะสั้นไปก็พอได้อยู่นะครับ มือเราก็ลากใกล้ๆนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง ซื้อนะครับเราก็มีของอยู่แล้วดัดแปลงนะครับงาน DIY ทำได้หมดนะครับ ง่ายๆครับแค่นี้เองครับ แต่ก็น็อตกินหลังคาไม่กี่ตัวนะครับ ในใช้แปดตัว ครับไม้ ที่มีอยู่แล้วครับไม้เศษเก่าๆนะ ใช้งาน ได้นะครับ นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ครับกับงาน DIY ของ ช่อง diybyaoy นะครับ ขอบคุณครับ